กาศเตือนเรื่องของฝนตกหนักถึงหนักมากในพื้นที่ภาคใต้ ตั้งแต่วันนี้นะคะจนถึงวันที่ 11 พฤศจิกายน โดยระบุค่ะว่ามีพื้นที่ 8 จังหวัดนะคะที่จะได้รับผลกระทบ และมีความเสี่ยงที่จะเกิดน้ำท่วม และก็น้ำท่วมฉับพลัน รวมไปถึงน้ำป่าไหลหลากค่ะ วันนี้ศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกออกประกาศฉบับที่ 3 นะคะ ระบุว่าร่องมรสุมยังคงพาดผ่านภาคใต้ตอนล่าง ประกอบกับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือกำลังปานกลาง ที่เข้าปกคลุมบริเวณทะเลอ่าวไทยตอนบน และก็ภาคใต้ตอนบน ซึ่งลักษณะเช่นนี้จะทำให้พื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนตกหนักในหลายพื้นที่ และมีฝนตกหนักถึงหนักมากในบางแห่ง โดยเฉพาะบริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง songkhla ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดชุมพร สำหรับการพยากรณ์อากาศนะคะ ตั้งแต่วันนี้ถึงเที่ยงวันพรุ่งนี้ระบุว่าภาคใต้ฝั่งตะวันออกจะมีฝนประมาณร้อยละ 70 ของพื้นที่ และจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากนะคะ ทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันตกจะมีเมฆเป็นส่วนมากค่ะ กับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง ทะเลจะมีคลื่นประมาณ 1-2 เมตร จึงขอให้ประชาชนนะคะระวังอันตรายที่เกิดจากฝนตกหนักถึงหนักมาก ฝนที่ตกสะสมและลมกรรโชกแรง ซึ่งอาจจะทำให้เกิดพื้นที่เสี่ยงภัยสำหรับเหตุการณ์น้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก น้ำล้นตลิ่ง และก็ดินโคลนถล่มได้ ในบริเวณพื้นที่ลาดเชิงเขา สำหรับชาวเรือนะคะ บริเวณชายฝั่งก็ควรเดินเรือด้วยความระมัดระวัง หลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง และให้ประชาชนติดตามพยากรณ์อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิดสำหรับตั้งแต่วันนี้ถึง 11 พฤศจิกายนนี้ค่ะ